สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รอยร้าวพลังประชารัฐและภูมิใจไทยกับผลสะเทือนไปสู่ประชาธิปัตย์ดีลระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคพลังประชารัฐในกรณีของนายศักดิ์สยามชิดชอบไม่ได้เป็นดีลอย่างธรรมดาสามัญหากแต่มีลักษณะสองชั้นอันสลับซับซ้อนเด่นชัดมากยิ่งขึ้นเป็นลำดับว่าอำนาจต่อรองของพรรคภูมิใจไทยมีความเหนือกว่าของพรรคพลังประชารัฐแม้กระทั่งเมื่อนำเอาภาพของนายศักดิ์สยามชิดชอบซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมวางเรียงเคียงกับ7 สสแห่งกลุ่มดาวฤกษ์ก็ห่างชั้นกันอย่างยิ่งห่างชั้นไม่ว่าจะมองมาจากจุดที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณมองเข้ามาไม่ว่าจะมองมาจากจุดที่นายอนุทินชาญวีรกูลทอสายตาเข้ามาถามว่าเหตุใดพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณจึงปะทุอารมณ์จนถึงขั้นคำรามออกมาว่าจะต้องมีการลงโทษเหตุใดนายอนุทินชาญวีรกูลยืนกระต่ายขาเดียวว่านี่มิได้เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องนี้ต้องมองออกจากกรุงเทพมหานครไปยังพื้นที่อันเป็นฐานการเมืองของนายศักดิ์สยามชิดชอบในจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อมองไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ก็ไม่ได้เห็นแต่เพียงสนามช้างอารีนาอันแข็งแกร่งและมั่นคงประการเดียวหากแต่ยังประจักษ์ว่าตรงนี้คือผนังทองแดงกำแพงเหล็กของพรรคภูมิใจไทยไม่เพียงเป็นฐานให้นายศักดิ์สยามชิดชอบหากแต่ยังเป็นฐานให้นายอนุทินชาญวีรกูลอย่างมีนัยสำคัญอย่าลืมเป็นอันขาดว่าในเดือนมีนาคมจะถึงกำหนดลงคะแนนในการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นการสับประยุทธ์ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์และพรรคพลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐหมายมั่นตั้งใจเป็นอย่างสูงว่าความพ่ายแพ้เพียงไม่กี่พันคะแนนเมื่อเดือนมีนาคม 2562 จะได้รับการพลิกฟื้นเป็นชัยชนะในเดือนมีนาคม 2564 โดยในพื้นที่นี้พรรคภูมิใจไทยมีฐานะคะแนนอยู่ที่ 10,000 กว่าในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้พรรคภูมิใจไทยไม่ส่งคนลงสมัครและหากคะแนนกว่า 10,000 เทไปให้กับพรรคใดพรรคนั้นย่อมได้ชัยชนะ ท่าทีการต่อรองระหว่างหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจึงอยู่ในสายตาของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยความระทึกในหัวใจอย่างเป็นพิเศษเวลา 15 วันจากการสอบสวนของพรรคพลังประชารัฐจะกลายเป็นคำตอบอย่างดีให้พรรคภูมิใจไทยได้ตัดสินใจ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ